อยู่กับแม่ วันนี้แม่พาทำอะไร แม่กลับมาหากี่โมงวันนี้
7 โมงเช้า
หม่ำข้าวกับอะไร
เบอร์โทรศัพท์หนูดีเบอร์อะไรคะ เบอร์โทรศัพท์หนูดีเบอร์อะไรลูก ถามมันนะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
เอายิ้มหวานก่อน ย่าโทรมาหาไหม วันนี้ย่าโทรหาไหม ไม่โทร เหม็นอะไรอ่ะ
เหม็นขี้
<laughs> ใครขี้
หนูดีขี้
ใครขี้นะ
หนูดีขี้
หนูดีขี้ เอ้ย
ชื่อ Sweet Fish Cafe เจ้าของร้านคนเดียวครับ คุณยศพล จิต
ไหนทำหน้าบูดสิ
บอกว่าได้ไอเดียมาจากร้านกาแฟ
<laughs> หน้าหวาน
เลยเอามาทำเป็นร้าน
หน้าหวาน แล้วก็ยิ้มหวาน
คุณยศพลบอก
แล้วก็ส่งจูบ
เป็นร้านกาแฟตอบโจทย์ของคนรักปลาชอบปลา
แล้วก็บายบาย
นั่งแช่เท้าในน้ำให้ปลาตอด และดื่มกาแฟ
เรียกพ่อด้วย
พ่อจ๋าจ้า
เรียกย่าด้วย
ย่า
ย่าจ๋าด้วย
บางกลุ่มบางประเภทบางฝูง
อาจี๊ด อาจี๊ด
เรียกอาจี๊ดด้วยเหรอ อ่ะ เรียกฤทธิ์ด้วย
ย่า ยืด ยืด
<laughs>